ฮัลโหลครับ ผมคนไทย I am คนไทย <laughs> เกียนครับ ใครคนไทยกดเมาส์ลูกกิ้งค้างเพื่อพูดครับ คนไทยครับ เกียนครับเราสายเกียนครับ ไม่จริงจังครับ โอ้ เล่นโหดจงเบยไหนดูซิอุ้ยโทษ ขอโทษ sorry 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 เราคือ คนไทย เราคือคนไทย <laughs> ใครคนใครคนไทยขอยกมือขึ้น <laughs> บึ้มไหมบึ้มไหมใช้ได้ได้บ้างอะเฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ยมันลอยมา เราอยู่นี่ เราเราอยู่นี่ เราอยู่นี่ เอ้ยมันมาแล้ว เราอยู่นี่ไง โอ้ยโหดจัง โหดจุงเบยเปล่าว้าว จือปิด เฮช็อตไปเด้เอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว เอ้ยตายแล้วตายตายแล้วโอ้ย <laughs> ใส่แกนครับใส่แกนโอ้ยโหดโหดกันพกพกไม่ไม่ไม่ลั่นเลยนะอ่ะทำไมทำไมฆ่าตัวตายล่ะครับคลิก multi for for speaking ซูเกะกันโอโอเลกันละ <laughs> คนไทยผมคือคนไทยเอ้ยเจอปืนเสร็จผมมามามาเดี๋ยวยิงให้ตายมาดิผมใหญ่นะผมใหญ่ F F หน่อยมองไม่เห็นเดี๋ยวโดนไฟเผาหรอก อันนี้ มาเลยมา เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย ยิงนะฮะ แต่จริง เฮ้ยมาทำไมเนี่ย ผู้ต้องสงสัยเหรอฮะ จะยิงทิ้งเลย ทำไมนายโหดจังไม่เปิดเปิดประตูไงครับ เปิดประตูไม่เป็นอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอไอเทม อย่ายิงครับอย่ายิง เฮ้ย นี่ไงนี่ไง เติมดิ เฮ้ย เฮลโลสวัสดีครับผม <laughs> ใส่เกียร์มาจากไหนอะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะงงดิ นี่ไงนี่ไงฮะ งงใช่ไหมงง
เรื่องสำคัญต้องใส่ใจ ดูไม่ดี ชีวิตเปลี่ยน ดื่มวีต้าเบอร์รี่สกัดเข้มข้น มีวิตามิน เอ สูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่แนะนำต่อวัน
<laughs>
ทุกเช้า ดื่มวีต้าเบอร์รี่เลย
เสียงอะไรฮะเอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว หัวร้อนครับสักครู่ครับ ไม่มี กลับมาต่อครับ เรามาดูใครดี โอ้ไม่นายตายแล้ว ใครคนใครคนไทยบ้างครับผม เออ Click multi for speaking Click multi for speaking Hello Hello อ่าโอเคครับอยู่ห้องใหม่เลยไม่รู้ทำอะไร โอเคครับสายเกียร์ต่อ นะจ๊ะ เขาจะเป็นสายเกียร์ครับ รอรอโหลดอันนี้ก่อนนะจะ Game เลย ตกลงดิ ฮัลโหลสวัสดีครับผมคนไทยนี่ครับผม มานี้ อะไรนะ ไว้ฟาดไว้ฟาดฟาดได้ครับ เออทิ้งเลยอ้าวเฮ้ย What Josh <laughs> I am เกียนไทย ทุบไปเลย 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 อ้าว Where Where you come from ไปเลย ทุบไปเลย เราจะรอครับ อันนั้นนั่นนะ เฮ้ย ทุบวันนี้ไหม มีอันเดียวเหรอ คนไทยไหมครับ เจอคนไทยด้วย <laughs> โดนเกลียนแน่ ยูไม่เกี่ยว <laughs> นูบนูบอะไร ใครนูบเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเลย เอ้ยเอ๊ะเสียงอะไร เฮ้ย โอ้ยนี่ไง นี่ไง นี่ไง เฮ้ยผีเด็ก ผีเด็ก ผีเด็กครับผีเด็ก เอะ อะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ย หนีหนีหนี เอ้ย ใครใครเข้ามาฮะ เอ้ย ฮัลโหล เอ้ย เอ้ย ตาย จะตายแล้ว จะตายแล้ว เอ้ย ผมจะตายแล้ว นี่ไง โอ้ไม่ ตายแล้วครับ <laughs> เกณฑ์ไทยอีกแล้ว เกณฑ์ไทย ไฮโป โปจริง
ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอก
เล่น เล่นยากมากใช่ไหม ใครเปิดประตูมาเนี่ยไอ้ผีมันเข้ามา โอเคครับ เดี๋ยวอีกตาหนึ่งกัน
ยอมตายแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมลองแกล้งเขาดู <laughs> ผมเกลียนครับ เอ้ยไม่เดินฮะ กินไทยปะเนี่ยฮะมา เอฟ เค เอฟ เค ได้ไง อะไรอะไรยังไง เขาไม่ยิน
ตายไปดิ
เออฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายพีซ
โอ้ยอมตายเถอะ
ใช่
ยังไงก็ไปไม่รอดหรอก เจ็ดสิบเจ็ดปี
เกมนี้เล่นยากไหมครับ
ก็พอสมควร
พี่เล่นมายะพี่เล่นมานานยังเนี่ย
ประมาณสองอาทิตย์ได้ครับ
อ๋อ อ๋อ เกียนไทยไอ้อะมาเกียนไทย ไม่มีคนอื่นให้ดูแล้วเหรอเออ ดูไอ้นี่ก็ได้อะ ฆ่าฉันฆ่าฉัน ให้ตาย
ตายนะ
ไปเลยดีกว่า ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตาย โอเค โอเค เดินไปไม่ได้ครับ เราอยู่ที่หล่อไม่ได้แล้ว โอเคครับ อ๋อรอโหลดครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นห้องใหม่หรือเปล่านะเสียใจนะ พี่คนนั้นเนี่ย ไม่เล่นกับพี่คนนั้นแล้ว โถห้องน่าจะมีคนไทยครับ <laughs> เจนไทย <laughs> ความคิดชั่วร้ายมาก <laughs> รอโหลดครับ จาก Game ไปดิ ใครคน ใครคนไทยบ้าง
พูดอ่าแล้วฟังไม่รู้เรื่องเรื่อง
ใช่ พูดแล้วไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เวยโวยวาย
เอาเฮ้ย อะไรนะเอ้ยเอ้ยอันนี้ อันนี้ ไม่มีกระสุนด้วย อันนี้ก็แจ่ม แจ่มอะไรก็ต้องแจ่มดี Holy ใครเนี่ยฮะ เดี๋ยวตีเลย พูดภาษาไทยดิ <laughs> เขียนหน่อย ปัจจัยอะไร ปัจ ปัจจัยสี่ <laughs> เฮ้ย
มันมาแล้ว
หนีสิ ใครให้ ใครให้ค่ะ โอ้ย เราจะตายนะ Medic Medic <laughs> มันใกล้ตายแล้วอะทำไงฮะ ไม่รู้เรื่องเหรอฮะ เดี๋ยวตายแน่ พูดไม่รู้เรื่องอะตายเฉยเลย เฮ้ย ใครคิวเราฮะ นี่ object แล้ว
ไม่ปิดประตูวะ ใครมียาแก้ติดเชื้อมาของหน่อยดิ
อะไรเนี่ย อืม แล้วสำหรับคลิปนี้พอก่อนนะครับผมเดี๋ยวคราวหน้าไปเกมต่อเลยครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับบายครับ